สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ในวิดีโอนี้นะจะมาทำวิธีการ Backtest ให้ทุกคนดูค่ะว่าถ้าเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้าตัวของ เอ็ม ที โฟร์ แล้วเนี่ย อยากที่จะ Backtest ตัวของ Robot หรือว่า อี เอ เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ หลายคนเวลาเข้ามาก็จะเจอกับหน้าจอนี้นะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเข้าไปคลิกตรงคำว่า View ค่ะ เราเลือกคำว่า Strategy Tester ตรงนี้ หรือจะคลิกคำว่า Control R ก็ได้ ถ้าเกิดใครที่ใช้ Windows อยู่นะ คลิกขึ้นมาค่ะ ก็จะเจอหน้านี้เลยนะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักในการทำตัวของ Backtest ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนะจะอธิบายทีละช่องเลยนะ ช่องแรกเนี่ยที่เราจะต้องดูก็คือ เอ่อข้อที่หนึ่งตรงนี้ก็คือตัวของชื่อ อี เอ ที่เราต้องการจะ test เนาะ ในกรณีนี้ที่เรามี อี เอ เยอะมากๆเนี่ย เราเลือกชื่อที่เราขึ้นมา อ่ะในกรณีนี้เรา test ตัวของ อาร์ เอส ไอ Martingale ใช่ไหมอ่ะพอเราเลือกตัวของ อี เอ ที่เราต้องการ test ได้แล้วเนี่ย เราก็มาดูตัวของ currency ค่ะว่า currency ตรงเนี้ยใช่สิ่งที่เราอยากจะทดสอบหรือเปล่าใช่ไหมอย่างกรณีนี้เราจะทดสอบตัวของ Euro Dollar กับตัว อี เอ อาร์ เอส ไอ Martingale แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกดูว่า time frame ที่เราต้องการทดสอบเป็น time frame ไหน อย่างเคสนี้เป็น สิบห้า นาทีอ่ะเราก็เลือกไปใช่ไหมอ่าตัวของเวลาช่วงเวลาอ่ะสมมติอันนี้เพื่อความรวดเร็วเนาะเดี๋ยวจะได้โชว์ไปให้ทุกคนเห็นเลยว่าวิดีโอนี้เนี่ยเราจะลอง backtest ดูในช่วงของวันที่หนึ่งเดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เลยเนาะอ่ะพอเสร็จแล้วเราเลือก time frame ที่เราต้องการ เราเลือกตรงนี้เป็น every tick นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ every tick เนี่ย มันจะไม่ละเอียด มันจะไม่เหมือนจริง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก every tick ก่อน พอเสร็จแล้วเพื่อนๆไปกดตรงนี้ค่ะคำว่า expert property เมื่อเลือกคำว่า expert property ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าช่องเนี้ยเราต้องการที่จะใส่เงินในการ test เท่าไหร่ สมมุติเราบอกว่าเราอยากจะมีพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ test ดูว่า อี เอ เอ ตัวเนี้ยดีหรือเปล่า เราใส่ตรงนี้ หนึ่งพัน position ตรงนี้เลือก long and short แปลว่าถ้ามันขึ้นสัญญาณซื้อเราซื้อ ขึ้นสัญญาณขายเราขาย แต่ถ้าใครบอกว่าอยากเล่นแค่ขาเดียว ก็เลือก long only หรือว่าเลือก short only แค่นั้นเอง เมื่อเลือกตรงนี้เสร็จแล้วไปที่หน้าของ input ค่ะ ใน input ก็จะมีหลายๆเอ่อพารามิเตอร์ให้เราเลือกนะ แต่ในกรณีนี้สมมุติเราบอกว่าอ่ะเราใช้ตามค่าที่มันเซตมาให้ตอนแรกเนี่ย ค่ามันว่ายังไงก็อย่างนั้น เราลองใช้ตรงนี้ดูก่อนนะ แล้วเราก็กดโอเค เมื่อโอเคแล้วมันมาที่เดิมตรงนี้ค่ะ step ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการกด backtest นะอ่ะก็กดคำว่า start เมื่อเรากด start เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นว่าการทดสอบเนี่ยกำลังมาแท่งสีเขียวมาละ เรามากดตรงคำว่า journal นะ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเมื่อกี้เรากดเริ่มวันที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย อี เอ มันกำลังออกออเดอร์อยู่วันที่สองเดือนสิบ วันที่สามเดือนสิบ วันที่สี่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงหน้า report ตรงนี้จะยังไม่ขึ้นเพราะว่า อี เอ เราเนี่ยยัง test ไม่เสร็จ ถ้า test เสร็จเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็จะขึ้น report ให้เราดูด้วย หน้ากราฟก็จะขึ้นล่าสุดก่อนเท่าที่เห็นอ่ะเนี่ยเริ่มพันหนึ่งตรงนี้เริ่มขึ้นมา หนึ่งพั สิบสี่ Result เราก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะว่า Result ตรงเนี้ยมันตั้งแต่วันที่เราเริ่ม test เนาะคือเมื่อกี้วันที่หนึ่งแต่วันที่หนึ่งอาจจะยังไม่เกิดออเดอร์มาเกิดวันที่สอง วันที่สองตอนหกโมงเช้าเริ่มที่จะเกิดออเดอร์แล้ว ตั้ง take profit ไว้ยังไม่ถึง แล้วก็นี่ผ่านมาอีกหลายชั่วโมง ก็เริ่มจะมีการ take profit เนาะมีการแก้ไม้อะเราถ้าเราอยากรู้นะ เราก็นั่งไล่ดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ได้ว่า ผลที่ back test ออกมาเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเราสามารถกลับมาดูหน้านี้ได้ค่ะ หน้า setting ว่าถ้าตราบใดที่แท่งสีเขียวตรงเนี้ยยังไม่ขึ้นไปสุดตรงนี้ แสดงว่าผลของการ back test เนี่ยยังไม่เสร็จ สมมติเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยอยากจะไปทำอย่างอื่นละ มันใกล้เสร็จหรือยังใช่ไหมเรามาดูหน้า journal เราก็ดูว่าอันเนี้ยถึงวันที่เท่าไหร่ อย่างเรา test สามเดือนใช่ไหมเดือนสิบถึงเดือนสิบสองอันเนี้ยเพิ่งจะหมดไปเดือนนึงเองนะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดกำลังเริ่ม test อยู่ ก็อาจจะต้องรอนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆค่ะในการที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็จะสามารถที่จะมากด back test ดูได้ใช่ไหม ซึ่งการ back test ตรงนี้ต้องเน้นค่ะว่าเอ่อตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะ สมมติ อี เอ ตัวนั้นน่ะมันสามารถ test ได้หลายคู่เงิน เราก็ต้องลองกดหลายคู่เงินก่อน หรือเราอยากจะรู้ว่า อี เอ ของเราเนี่ย สมมติอย่างเนี้ย test time frame สิบห้า นาที เอ๊ะแล้วถ้าเราใช้ time frame อื่นเนี่ยโอเคไหม เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแค่ลอง back test เล่นๆก่อน ก่อนที่จะเริ่ม optimize แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนต้องลองทำดูเลยนะ ก็คืออย่างอันเนี้ยในเคสนี้เนาะ เนื่องจากว่าเป็นวิดีโอที่ไม่อยากให้ยาวเกิน และไม่อยากให้ทุกคนรอ ก็เลยไม่ได้ back test นานมาก back test ให้ดูแค่ สาม เดือนว่าตัวเนี้ยผลลัพธ์เป็นยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้เลยนะว่าเวลา back test เนี่ยก่อนที่จะใช้จริงเนี่ยอย่างน้อยๆนะต้องมีสักสามปีอ่ะ สองสาม ปีอ่ะที่ผลน่ะ back test แล้วมันพอร์ตไม่แตก แล้วก็ดอดาวเนี่ยอยู่ในระดับที่เราอ่ะเชื่อมั่นหรือว่าไว้ใจหรือว่ารับได้อ่ะว่าเฮ้ยเออถ้ามันมาถึงตรงนี้จริงๆอ่ะเราจะไม่ตื่นเต้นสมมติบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันรับได้นะดอดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติลงพันเหรียญอย่างเงี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามร้อยกว่าเหรียญแปลงเป็นเงินไทยหมื่นกว่าบาทบางคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนจะเสียเงินหมื่นโอเคป่ะเนี่ยบางคนอาจจะโอเคบางคนอาจจะไม่โอเคเพราะฉะนั้นเราลอง test ให้เยอะๆก่อนก็ได้ว่าดูว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่ในเคสนี้อย่าลืมว่า test ให้ดูแค่สามเดือนเพราะต้องการความเร็วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใกล้จบหรือยัง อ่ะอีกไม่นานแล้วนะอันนี้คือถึงวันที่สิบสองเดือนสิบสองละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผล back test อันนี้ก็จะเสร็จเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันก็ไม่นานมากนี่นะวิดีโอนี้เพิ่งผ่านมาประมาณห้านาทีกว่าเองเพราะว่าอันเนี้ยคือเรา test แค่สามเดือนไงแต่พอจริงๆอ่ะที่เราไป test แบบสมมติว่าห้าปีอย่างเงี้ยบางครั้งก็ต้องมีแบบอย่างน้อยๆนะ สามสิบสี่สิบ นาทีเนี่ยคือเร็วที่สุดละหรือถ้า อี เอ บางตัวที่เออมันมีความซับซ้อนมากๆต้องคำนวณเยอะหรือว่าข้อมูลข้างหลัง mechanism ที่เขาเขียนเนี่ยอาจจะแบบ ประกอบไปด้วยอะไรหลายอย่างที่ต้องคำนวณเยอะวาดรูปหรือยากเนี่ย อาจจะใช้เวลานานมากนัทเคยเห็นนะว่าบางคนเนี่ยเขา backtest ทีนึงอะเป็นวันๆน่ะ เพราะฉะนั้นมันเวอร์มากเนี่ยระหว่างที่เรารอเราก็มาดูกราฟเล่นๆก็ได้ว่า จากเงินพันหนึ่งสามเดือนขึ้นเป็นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปดได้มาเจ็ดสิบแปดเหรียญก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสามเดือนอ้าวก็ไม่ได้แย่มาก ดอดาวก็ยังดูไม่ได้สูงอ่ะก็รอไปอ่ะอันนี้เสร็จละพอหน้า report ขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็ test เรียบร้อยอ่ะอย่างนี้นะให้เพื่อนๆดูก่อน อย่างเงี้ยเนื่องจากเรา test แค่สามเดือนใช่ไหมเวลามันจบแท่งตรงนี้ก็คือเป็นสีเขียวละ หน้า result มันก็จะ report ออกมาทั้งหมดถ้าเราเลื่อนลงไปดูเนี่ย เราก็จะเห็นถึงสิ้นปีเลย แล้วตรงกราฟก็จะทำให้เราดูละ เราเริ่มที่เงิน หนึ่งพัน ผ่านไป สาม เดือนเงินเรากลายเป็นประมาณ หนึ่งพันหกสิบแปดเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเห็นละ เราฝากเงินไป หนึ่งพัน กำไรที่ได้ สาม เดือนเนี่ยคือ หกสิบแปด เหรียญหรือเทียบง่ายๆก็คือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ใน สาม เดือน เดือนหนึ่งประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์กว่า ใช่ไหม profit factor อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ตัวนี้ maximum drawdown ของ สาม เดือนเนี่ยไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเค ถามว่าผล back test อันนี้เชื่อถือได้ไหม เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะแท่งเขียวเต็ม Model Quality ไม่ได้มีปัญหาอะไร mismatch chart error ก็เป็นศูนย์ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าภาพใหญ่โดยรวมแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก แต่ถามว่า เออ สมมติเราเห็นผลอย่างเงี้ย เชื่อแล้วไปใช้แล้วลงมือทำเลยหรือเปล่า ติดนิดเดียวจริงๆ ก็คือเรา test แค่ สาม เดือน สมมุติสมมุติว่าผล test อันเนี้ยมันคือผล test ของ ห้า ปีกำไรโดยรวมอาจจะสักสมมตินะห้าปีต้องมีสัก สองสาม เท่า เพราะใช้ compounding interest ใช่ไหมส่วน maximum drawdown สิบกว่าเปอร์เซ็นต์กำไรโตมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการทำ back test ง่ายๆ ที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถไปลองทำได้เองเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่แบบง่ายสุดๆละ ใครๆก็สามารถทำได้ อย่าลืมแต่ละ step ที่นัดพยายามจะเน้นไปแต่ละช่องเราเลือกให้ถูก แล้วเราค่อยๆปรับค่าแล้วลอง test ดู พอเราลอง test ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยนะว่า อี เอ ตัวไหนที่ดีตัวไหนที่ไม่ดี อยากให้เพื่อนๆไปฝึกค่ะว่าทุกคนเนี่ยลองทำสักประมาณสิบตัวในอาทิตย์หนึ่งอ่ะ กดทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่น กดทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่น พอเราเริ่มเห็นผลเยอะๆ เราจะเริ่มเลือกได้แล้วว่า เอ๊ะตัวไหนที่ความเสี่ยงระดับเนี้ย return ประมาณเนี้ย ระหว่างทางเป็นยังไงแล้วเรารับได้ไหม เราจะได้เลือก อี เอ ที่เก่งขึ้นเนี่ยมาลองใช้งานไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดปัญหาสามารถที่จะพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะช่วยตอบให้ หรือถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่อยากจะกำลังทำ backtest พอดีแล้วทำไม่เป็น อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เขาด้วย เขาจะได้ไปลองดู แล้วก็จะได้สามารถทำ backtest ได้เองเป็นค่ะ